แล้ว ดีใจด้วยนะ I'm glad for you. I'm happy for you. เท่าเทียมกัน equal ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน or เท่าเทียมกัน Same sex marriage law, what is that in Thai? กฎหมายสมรสเท่าเทียม เท่าเทียม is equal. Same sex here means like เพศเดียวกัน But in this case we say กฎหมายสมรสเท่าเทียม กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้ว So the lawmakers legalized the same-sex marriage law. ในที่สุด Finally. ในที่สุดกฎหมายก็ผ่านสักที ในที่สุดกฎหมายก็ผ่านสักที So finally the bill was approved. ดีใจด้วยนะคะทุกคน